สวัสดีครับ แฟนเพจ Kick Off สวิตซ่านะครับวันนี้กลับมาเจอกัน วัน เสาร์ช่วงสุดสัปดาห์ในเทศกาลตรุษจีนนะครับ 21 มกราคม วันนี้โปรแกรมฟุตบอลยังคงมีความน่าสนใจเยอะมากนะครับและในส่วนของบทวิเคราะห์วันนี้ครับ1คู่ผมจะโฟกัสไปที่ศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับ LINE @gpower นะครับสถาบันทางการเงินนะครับที่มั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการรับรองว่าไม่มีผิดหวังนะครับฝากไปที่ LINE @gpower เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับ1คู่ของบุนเดสลีกาเยอรมันไปกันที่การเจอกันระหว่าง ยูเนี่ยน แบร์ลินเปิดบ้านพบกับฮอฟเฟนไฮม์คู่นี้ถือว่าสูสีกันมากนะครับในแง่ของศักยภาพฟอร์มการเล่นนะครับซึ่งก่อนพักเบรกยาวไปทั้ง2ทีมเนี่ยฟอร์มตกลงไปนะครับอย่างไรก็ตามนะครับผมมองว่าการที่ได้พักเบรกยาวมาและดูจากการเตรียมทีมผลงานอุ่นเครื่องยูเนี่ยน แบร์ลินตอนนี้ถือว่าพร้อมรบเป็นอย่างยิ่งครับยิ่งเป็นผลงานในบ้านน่าเหลือเชื่อนะครับคือ13เกมหลังสุดในบ้านพวกเขาไร้พ่ายนะครับชนะได้ถึง12เกมนะครับและวันนี้สภาพทีมพร้อมรบมากขึ้นนะครับได้รานี่เคดิล่าพ้นโทษแบนกลับมาคุมแดนกันครับและแนวรุกใช้เควินเบเรนจับคู่กองหน้ากับเชราโดบัคเกอร์นะครับวันนี้ครับรับมือกับทางฮอฟเฟนไฮม์นะครับซึ่งผมมองว่าภาพรวมเนี่ยอยู่ในช่วงขาลงยาวนะครับแท็กติกการทำทีมของเทรนเนอร์อังเดไบเลนไทเทอร์เริ่มถูกจับทางได้นะครับเกมรับค่อนข้างเปราะนะครับและแนวรุกเนี่ยต้องรอเช็คความฟิตของอังเดคาร์บนะครับหากลงไม่ได้เนี่ยที่มีอยู่อย่างมูนัสดับบูคาชเปอร์โดเบิร์กและคริสตอฟเบลกาเนอร์เนี่ยค่อนข้างหวังผลระบาดนะครับโจทย์คู่นี้ครับเปิดมาให้ที่เจ้าถิ่นนะครับเป็นต่อที่หน้าราคานะครับและ 0.25 นะครับผมแนะให้กัดฟันเชียร์ทางทีมดังแห่งเมืองหลวงนะครับสุดท้ายเชื่อว่ามีโอกาสเทเต็มด้วยการเบียดเอาชนะได้กัดฟันต่อเชียร์ยูเนี่ยน แบร์ลินนะครับในคู่นี้ขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆว่ารวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ